อังคารนี้ยกขบวนนักรีวิวมาจัดอันดับกับหัวข้อนักรีวิวปริศนาคนไหนที่รีวิวของมาแล้วมากที่สุด
เริ่มเลยค่ะ
ตกตะลึงแน่นอนเพราะว่าเทรนด์ 2020 ผู้หญิงจะต้องวาดปากเป็นรูปหอยค่ะ
ไปกินหมูกระทะ
อันนี้หมอฉีดโบท็อกซ์มากไปหน่อยคิ้วก็เลยยกขึ้นไปนิดนึงนะคะ
คิ้วยก 1 2 3ภูมิใจจงภูมิใจ
ตัวอะไรเนี่ย
แล้วเวลาคุณกินเนี่ย พี่ได้ยินว่าคุณเป็นคนกินได้ฟินมาก
โอ้ย แต่น่าอร่อย
พิซซ่า
อังคารที่ 24 ธันวาคม เวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีเป็นต้นไป